สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โน นำเสนอบ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินกว้างขวางนะคะ แปลงนี้นะคะพื้นที่ขนาด สองร้อย ตารางวาเลยค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย แปดสิบ ตารางเมตร ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีๆ มีเพื่อนบ้าน บ้านอยู่ในสภาพที่ดีค่ะ อยู่ที่ตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะทุกท่าน สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องเปล่า หนึ่งโรงจอดรถ จอดได้หลายคันด้วยนะคะ มีห้องสำหรับน้องแมวข้างบ้านด้วยค่ะ สามารถดัดแปลงใช้อย่างอื่นได้นะคะ มีพื้นที่ลานสนามหญ้า โรงพืชผักสวนครัวออร์แกนิก แถมแอร์ให้สองเครื่องค่ะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะคะ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดิน สองร้อย ตารางวานะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ เจ้าของออกค่าโอนและค่าภาษีให้ด้วยนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ห้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ ห่างจากมศวองครักษ์ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ แปลงนี้ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่ค่ะ ท่านสามารถติดต่อโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เจ เค โน ได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้ เจ เค โน ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ